เมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัวต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องกันก่อน มิ้นจะใช้เป็นหอมพม่า ซอยเสร็จแล้วยีพักไว้ค่ะ หรือใครจะใช้หอมแดงก็ได้นะคะ ตามใจชอบ ตั้งหม้อเติมน้ำ ใส่เกลือสักเล็กน้อย เราจะต้มไข่ประมาณ แปด นาที พอครบเวลานำมาแช่น้ำเย็นและปอกเปลือกออกทั้งหมดค่ะกลับมาที่หอมพม่า ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน นำไปโรยลงในกระทะที่มีน้ำมันอยู่ค่ะ มิ้นจะใช้ไฟกลางในการเจียว ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆ พอสีเริ่มเหลืองเติมเกลือแล้วลดไฟอ่อน ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆจนกว่าจะกรอบค่ะ เสร็จแล้วตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันตามด้วยทอดพริกแห้งต่อค่ะ และไข่ต้มที่เราต้มไว้ตามลงไปทอดได้เลยค่ะ ไม่ต้องทอดนานนะคะ ถ้าทอดนานเนี่ยไข่ของเราก็จะเหนียวได้ค่ะ เสร็จแล้วตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันทั้งหมดค่ะ ในส่วนของน้ำซอสไข่ลูกเขยนะคะ ก็จะมีน้ำมันเล็กน้อย น้ำตาลมะพร้าว น้ำ น้ำมะขามเปียก และน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมฉลากสีทอง ขวดนี้จะให้ความหอมกลมกล่อม อร่อยและไม่เค็มโดด เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าซอสของเราจะข้นขึ้นแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟกับเมนูไข่ลูกเขย ผ่าไข่นะคะ จัดเรียงลงในจานตามด้วยซอสมะขามที่เราทำไว้ เป็นซอสที่มีความเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อม เสร็จแล้วโรยด้วยหอมเจียว พริกแห้งทอด และตกแต่งด้วยผักชี ได้เมนูไข่ลูกเขย เมนูนี้สามารถทานได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ค่ะ